สวัสด
สวัสดีี
ค่ะ
ค่ะ เอ ยค่ะ สวัสดีค่ะ ไอค่ะ
นกนะคะ วันนี้เรา3คนจะมาทำโปรเจกต์พิเศษกัน จะเอาขนมปังมาทำเป็นแป้งโดนะคะ โดยที่ส่วนผสมง่ายมากๆ ก็จะมีแค่กาวลาเท็กซ์ มีสีผสมอาหารแล้วก็ขนมปังนะคะ
และด้วย
แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีเป็นชามสำหรับแบ่งใส่สีต่างๆเนาะ ก็
แล้วก็ช้อนอีกหนึ่ง
ช้อน อันนี้นกใส่กาวแบ่งไปแล้วไม่มีอัตราส่วนนะคะ ลองผสมกันไปได้เลย อันไหนจะมากจะน้อยนะคะ ก็ นก ใช้ประมาณช้อนนิดๆ หรือว่าบางทีก็อาจจะมากกว่าก็แล้วแต่ว่าแต่ละสีเราจะ เอาเยอะขนาดไหนนะ ไม่ให้ดมค่ะ ออกไปไกลๆ
เอาห้าสีเหรอ
5 สีค่ะ
งั้นขอชมพูกับม่วงแล้วกัน
ได้ค่ะ
หนูขอเป็นสาม เขียวแดงฟ้า
ได้ค่ะ อันนี้เราให้เด็กๆช่วยได้เลยนะคะ
เพราะง่ายมาก
ของพี่ไอสีอะไรนะคะ ชมพูกับม่วง ของพี่เอ๋ย โอเค ทีนี้
นี่คือสีโปรดเลย อันนี้มันก็เป็นสีอะไรหรอ
ของสี ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาสีใส่ลงไปในแต่ละถ้วยนะคะ
มีเอ็มหน่อย
ใส่สีลงไปก็
เอ็มหน่อยดิ
จริงๆใส่ลงไปได้ทีละนิดนะคะ
เอาดิ
แต่ว่า
หน่อยอ่ะ
ใส่ลงไปเยอะมันก็ไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่าสีมันก็แค่จะเข้มเท่านั้นเอง อันนี้พี่ไอคนได้เลยค่ะ
เอาไปเอาอีกแล้ว
สีชมพู
ทำให้แล้ว ที่เอาขวดออกไปแล้ว
สีม่วงพี่ไอคนให้เข้ากันเลยนะคะ
สีม่วงของหนู
ค่ะ
เอาขวดสีแดงนั้นออกไปแล้ว แม่ใช้สีแดงสีทอง
จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้สี สวยๆ ขั้นตอนนี้เราให้เด็กๆช่วยได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเลือกสีแล้วก็เลือกชาม แต่ว่าบอกเด็กๆว่า อย่าเอามาใกล้จมูกมาก
แต่หนูเอาใกล้ได้เพราะหนูชินแล้ว อยากลองนี่แม่
ของพี่ไอได้ยังเอ่ย เราได้กาวสีต่างๆเรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูซิว่ามีสีอะไรบ้าง เอาโชว์ของตัวเอง มีสีอะไรบ้างคะ
ของหนูตามสี
ทั้งหมด5สีนะคะ
ของหนูนี่เลย
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียม เรื่องของขนมปังนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาขอบขนมปังออกก่อนนะคะ ไม่งั้นสีของเราที่ได้มาเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะ
ไม่กินอ่ะ ไม่กิน
ขอบกินได้นะคะ
เดี๋ยวหนูก็จะกินนี่
เอาขอบใส่นี่ จะใช้มีดหั่นก็ได้นะ แต่ หั่นก็เอาแต่ขอบออกนะคะ ขนมปังขาวๆเนี่ยเรา
วิกินไปแล้วอะค่ะ
จะเอามาทำเป็นแป้งโดนะคะ
ขอกินด้วยก่อน กินไปให้หมดเลยแม่วิ
ต่อไปนะคะ ขนมปังที่เราได้ เราก็จะเอามาฉีกเป็นแผ่นเล็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆช่วยกันฉีกนะคะ
ค่ะ
แผ่นเล็กๆไม่ต้องใช้มีดค่ะ
ขอมีดเหรอ
ฉีกเลยค่ะ
ก็ทำอยู่นี่ไง
พี่วิกฉีก พี่วิกฉีก ฉีกเลย ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ
เล็กๆ
ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ทำไมจะไม่เป็น นั่นแหละ
ยาว
<laughs> ฉีกเล
ให้เล็กห้ามยาว
ย แต่เราจะไม่ใช้ขนมปังขึ้นรามาทำนะคะ
ใช่เพราะมันไม่อร่อย
ไม่ใช่ไม่อร่อย เพราะว่าเราจะไม่ทานค่ะ เราก็ไม่อยากจะเอาเชื้อราไว้บนมือเราด้วย ขนมปังที่เราฉีกมาแล้วก็จะเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ จะเล็กกว่านี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เด็กๆจะฉีกนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปผสมกับ
กลูปิกาวกลูปิกลู
กาว สี กาวสีของเรานะคะ
กลูปิกลู
ทีละนิดค่ะถ้ามันยังแฉะเกินไปก็ผสมเข้าไปเรื่อยๆ
กลูปิกลู
ทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็คน
เอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
อย่างนี้เลย เอาคน คนเลย มีแรงคนกันไหม ไหนใครทานข้าวน้อยไม่มีแรงนะ
หนู มีเขาก็มี
เอาค น
เหนียวนะเนี่ยกินว่าเหนียวมาก
หลังจากที่ใส่ขนมปังผสมเข้าไปในกาวแล้วนะคะ
เอาไป
แล้วก็มันก็จะเหลือขาวๆบ้างไม่เป็นไรนี่เราเดี๋ยวพอเรานวดมันก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้เด็กๆนวดเลยนะคะ นวดเลยค่ะ เอาใส่มือปั้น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 เลยค่ะ
รู้เลยนะ
ใส่มือเลย
ใส่มือ
เอาใส่มือเลย
แม่
ไม่ออกทำยังไงอะ
เขาเป็นอย่างนี้
ปั้นเลยลูก
เอ้ย
นวดนวดค่ะนวด
เอาออกมาหมดเลย
พี่เอ๋ยทำให้เพื่อนดูซิทำยังไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเหนียว
เหนียวใช่นวดเลยลูกบีบบีบบีบไป
บีบ ตามออกมา กันดี
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
หนูขอวาง
ก็หนูเอาลงไปตั้งแต่ตอนที่มันยังเหนียวเหนียวอยู่ไงคะมันก็จะติดโต๊ะมากหน่อยมันก็ต้องปั้น ปั้นไปอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมมันหลุดออกใช่ไหมคะ
เหมือนดินกระดาษเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหมุนวนอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
โอเคนั้นหนูหมุน
ต่อเดี๋ยวอาจะติด ของพี่ไอได้แล้ว
หนูล่ะ
ของพี่เอ๋ยก็ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เป็นเนื้อเนียนดีแล้ว หลังจากที่ปั้นกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนแรกๆมันก็อาจจะรู้สึกแบบเหนียวเหนียวมือ แต่ถ้าเราปั้นไปปั้นมา มันก็จะไม่ติดมือเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อแป้งเนียนๆอย่างนี้ ถ้าเด็กๆปั้นเราอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีขนมปังขาวๆเหลืออยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือให้เด็กๆได้สัมผัสแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยการบีบด้วยการนวดนะคะ เอ๋ยคะมีสีอะไรบ้างคะที่เราทำเสร็จแล้วไหนดูซิมีอันไหนมั่ง
ม่วงชมพู
ช้าๆโอเค
ส้มเขียวฟ้า
เป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรได้คะเนี่ย
เอามาปั้นเล่น
ปั้นเล่นทำงานศิลปะได้เหมือนแป้งโดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็แป้งโดที่เราผลิตเองนั่นแหละ
ค่ะ แต่ถ้าเราจะเก็บเอาใส่ถุงเอาไว้นะคะ อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า
ต้องใส่ถุงร้อน
มือ เราเก็บสามารถเก็บใส่ถุงได้ แต่ว่าอาจจะได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะขึ้นรานะคะ ก็เอามาปั้นเล่นให้ผึ่งให้แห้ง ก็จะเป็นแป้งที่แข็งๆนะคะ ก็จะใช้ได้ แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าศิลปะที่น้องเอ๋ยทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ นกเอาใส่ถุงเอาไว้ เพราะเมื่อกี้ออกไปพักรับประทานอาหารกัน แล้วก็กลับมาก็เลยอยากจะให้ดูว่าขนมปังเนี่ยที่เราทำมา
ก็จะออกมาแนวนี้
ค่ะแล้วเราสามารถเอามาปั้นได้จริงๆค่ะ
นะคะ
ก็เดี๋ยว เอิงเอยจะปั้นอะไรคะ
ดอกไม้แสนสวยกับทุ่งหญ้าเล็กน้อยของแปะไว้ที่อันนี้นะคะ
ค่ะ
พอเสร็จนะคะก็จะได้ตัวดอกเป็นแบบนี้ ตัวหญ้าสี
ก้านเหรอคะ
ก็ก้านก่อน ก้านนะคะสีเขียว หนึ่งก้าน นี่นะคะ นี่ นะคะต่อไปก็ใบ เราก็จะติดหล่นลงมา แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ พอย่าเสร็จก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ พอเสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เมจิกสีดำมาทำหน้าตาให้ คุณก้อนเมฆกับคุณพระอาทิตย์ แล้วแต่ว่าเราจะเอาหน้าตาแบบไหน นี่คือก้อนเมฆ คุณพระอาทิตย์ นี่ คุณก้อนเมฆกับคุณพระอาทิตย์มีหน้าตาแล้ว คุณทั้งสองก็มีหน้าตาในที่สุด
ค่ะแล้วโปรเจกต์ของเราวันนี้ก็คือ ขนมปังแป้งโดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นผลงานของพี่เอิงเอยนะคะ เก่งมากปรบมือให้เลย สำหรับโปรเจกต์หน้านั้นจะเป็นอะไร ติดตามแม่นกและน้องเอิงเอยได้ที่channel ของ pooyingnaka วันนี้บ๊ายบาย